เกิดได้ไงมาย่านอยู่แนวเดียว อย่าลองที่ละ ย่านเด้ ขึ้นคานนานนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ย บ่ลอง <laughs> พี่น้องว่าบ่ลองมึงสิเว้าหาสิแตกติ เว้าเพื่อเป็น เพื่อได้มีแนวเว้าซื่อๆโอเคโอเคเดี๋ยวมักบ่าวรุ่นน้องค่ะ บอกลาบอกใครหัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตาย้ำเขาผ่านมาผ่านไป เว้าน้ำจากคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีเหตุ อยากควงแขนยางสิบ่มีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอใจน้องหักเกินพี่ อยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้อง ก็ผิดที่ตรงตำแหน่กูอ้อเว้าบอกเลย ยาน ใจมันมัก สิหาแกจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยเคยบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายเน้นแต่เขาให้โศกเขาค้างซุ่มเท่าได้ผัวผู้บ่าวเด็กน้องแน่แม่ ฮ่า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  ยา ตีมาลีตีติ๊บ ให้หมดเลยเหรอคะเฮีย แบ่งกันเลยใช่ไหมคะ ทั้งนักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์ใช่ไหมคะ น้องนางแดนเซอร์อยู่ไหนลูกมารับรางวัลน้ำใจ ได้ค่ะให้หมดเลยเหรอคะเฮีย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูขอเป็นตัวแทนให้ทุกๆคนขอบคุณเฮียนะคะขอบคุณค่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 ะ เอาเราก็ว่าวางไหนสัน เราก็ได้วางให้กินเหล้า ออกมาสั่ง น้องนั่งแดนเซอร์เด้ผู้ใดบอกมาบ่ได้เงินเด้อบอกไว้ก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะเข้าไปกราบเฮียใกล้ๆแต่ว่ามันช่างห่างไกลกันซะเหลือเกินค่ะเฮีย นะคะ ขอบคุณมากๆ Happy Birthday ปาร์เกอร์ สองร้อยจ้า ปาร์เกอร์ไหนจ้าโต๊ะไหนจ้า สองร้อยค่ะลูก อ๋ออ๋อกะว่าจะให้ห้าร้อยใช่ไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิดสุขประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันไป ให้สดใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่นคิดสิ่งใดจะรุ่ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เชื่อว่าหลาย ๆ คนวันนี้นะคะ มาจัดวันเกิดใส่คอนเสิร์ตใหม่พัชรีนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เอาวันสำคัญของตัวเองนะคะ มาร่วม Happy Birthday กับใหม่นะคะ ขออวยพรให้เจ้าของวันเกิดวันนี้ ทุกคนทุกโต๊ะเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ได้รับแต่สิ่งดี ๆ ในปีนี้ ปีใหม่แล้วก็ขอให้รวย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 ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ Happy birthday to you อ่ะนับไว้ด้วยนะคะผู้จัดการนับไว้ด้วยว่ามีกี่โต๊ะโต๊ะละสองร้อยนะคะ Happy Birthday ได้เงินน้ำเดย์เอ้า